สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมากรุงฮานอยนะครับย่านเมืองเก่าตอนนี้เดินอยู่ริมสวนสาธารณะของริมทะเลสาบคืนดาบหรือทะเลสาบน้ำเขียวนะหรือว่าในภาษา vietnam อาจจะเรียกว่าฮวนเขียมนะก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ตั้งอยู่ใกล้กับเขตเมืองเก่าบริเวณนี้นั้นเดินไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นสะพานแทหุบแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมเข้าไปในเกาะเล็กๆที่มีวัดหนึ่งชื่อวัดงอกเซินนะทะเลสาบนี้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ในยุคของศตวรรษที่สิบห้านะครับของจักรพรรดิเลเลยก็เป็นทะเลสาบที่จักรพรรดิเลเลยนั้นเสด็จทางเรือแล้วก็มีตำนานเล่ากันว่า มีเต่ายักษ์นะครับโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทวงดาบ หลังจากนั้นดาบก็ ออกจากฝักพุ่งเข้าไปหาปากของ เต่าตัวนั้นแล้วก็เต่าก็หายลงไปในน้ำนะครับอันนี้เป็นตำนานเล่าพอพูดถึงจักรพรรดิเลเลย และเกี่ยวข้องกับราชวงศ์หมิงแล้วก็จะเล่าต่อนะครับมีเรื่องราวที่อยู่ใกล้กันนี้นะครับบริเวณที่พี่น้องเวลามาเที่ยวกันนะครับคนไทยหรือคนต่างประเทศนั้นก็มักจะไปถ่ายรูปที่โบสถ์เซนต์โยเซฟนะครับ หลายท่านคงยังไม่รู้ว่าโบสถ์เซนต์โยเซฟเมื่อก่อน เมื่อย้อนไปเมื่อปีสักปี หนึ่งพันห้าสิบสี่ หรือในยุคของลีเจินนะครับ จักรพรรดิลีไทตงนั้นสร้างวัดไว้บริเวณนั้นนะครับชื่อวัดซุงแคงบ่าวเทียนนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเจดีย์วัดบ่าวเทียน เจ วี เจ ดี นี้นะครับมีความสูง แปดสิบ เมตร มีทั้งหมด สิบสอง ชั้นนะครับ ด้านบนนั้นประดับด้วยทองสำริดนะครับ แล้วก็พระองค์ดำริให้สร้างระฆังยักษ์อีกนะครับ น้ำหนัก เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ ไว้ในวัด วัดนั้นไว้สำหรับให้ประชาชนนั้นมาขอพร แล้วก็มีการขอฝนนะครับ มีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนั้นมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ในยุคของหลีไทตงจนถึงอีก สี่ร้อย ปีต่อมานะครับ ก็ในยุคของจักรพรรดิเลเลยนะครับ ปี หนึ่งสี่ศูนย์หก กองทัพหมิงก็บุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยึด อาณาจักรทางลองนี้ไว้นะครับ หรือว่าปัจจุบันเรียกว่า กรุงฮานอยนะครับ ยึดได้แค่ ยี่สิบสอง ปีนะครับ จักรพรรดิเลเลยก็ได้ ทำศึกนะครับ รบ และสุดท้ายนะครับก็ได้ปลดปล่อย พื้นพื้นดินบริเวณของทางลองนี้คืนมาเป็นของ คนในยุคนั้นนะครับ ส่วนแม่ทัพที่เข้ามา บุกในสมัยนั้นแม่ทัพของหมิงนั้นชื่อว่าหวังชงนะครับ เมื่อในปีนั้นที่ถูกล้อมอยู่นะครับ ปี หนึ่งสี่สองเจ็ด นะครับ ถูกล้อมอยู่ในวัดบ่าวเทียน ก็เลย ใช้วิธีเอาระฆังและก็เอายอดเจดีย์บ่าวเทียน นั้นลงมาหลอมเป็นอาวุธปืนหรืออาวุธที่ใช้รบกับกองกำลังลามเซนของ vietnam ในสมัยนั้น ทำให้วัดนั้นเสียหายไปพอสมควร ก่อนหน้านั้นนะครับในยุคของ ลีหรือเจิ้นนะครับ ก็มีความเสียหายจากภัยธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลมพายุพัดนะครับแล้วก็มีช่วงของฟ้าผ่าก็เสียหายไปสองชั้นแต่ก็มีการซ่อมแซมมาเรื่อยๆนะครับ แต่พอมาถึงหลังจากที่ ราชวงศ์เลเลยผ่านไปนะครับ กลับมาสู่ยุคล่าอาณานิคมปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม ในทหารฝรั่งเศสชื่อฟรองซิส กานิเยก็เข้ายึดกรุงฮานอยนะครับแล้วก็นำวัดนี้มอบให้บิชอปปอนฟองชวาปูซินิเยทำเป็นสำนักว่าการตัวแทนของวาติกันนะครับแต่ว่าปีต่อมานะครับกองทัพธงดำก็สังหารกานิเยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปนะครับพอเก้าปีอีกนะครับมีปีหนึ่งแปดเก้าแปด หนึ่งแปดแปดสอง องรีริวิเยก็เข้ามายึดฮานอยอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากก็มีการมอบวัดนี้ให้กับบิชอปแล้วก็สร้างขึ้นมาแทนวัดพุทธไปเลยนะครับชาวพุทธในยุคต่อๆมาก็มีการท้วงติงนะครับเพราะว่าบางส่วนน่าจะเก็บไว้เป็นศาสนสถานบ้างอย่างเช่นบ่อน้ำที่ใช้มาเป็นพันปีนะครับก็ได้แค่ขอบปากบ่อที่เป็นหินนะครับที่ทำไว้ปัจจุบันนั้นเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ก็อันนี้เป็นเรื่องราวของวัดบ่าวเทียนนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็มาเป็นโบสถ์เซนต์โยเซฟในปัจจุบันครับมาดูเรื่องราวอื่นไปกันต่อครับ
นี้นะครับร้านนี้ขายเบคหมี่อยู่ที่ยี่ ประมาณยี่สิบสามบาทนะอัตราแลกเปลี่ยนอยู่เวียนหกร้อยยี่สิบถึงหกร้อยสามสิบ vietnam ดองต่อบาทนะครับ แต่ถ้าเมื่อเมื่อกี้ไปกินเฝอนี่อยู่ที่หกสิบกว่าบาทครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ ราคาเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนี่จะถูกกว่านี้เยอะมากเลยทีเดียวครับก็ตก ผมทาน เฝอที่นี่ไม่เกิน สี่สิบบาทนะครับต่อต่อชามแต่ตอนนี้ แพงมากครับค่าครองชีพใน ในฮานอย เช้ามาก็ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กรุงฮานอยนะครับ เช้าวันนี้นั้นตื่นมาแล้ว บ้านเรือนก็สะอาดสะอาด ต้องยอมรับว่า พี่น้องที่นี่ก็ ถือว่าจัดการเรื่องความสะอาดได้ดีนะครับ ทั้งที่เมื่อคืนนี้ คนเยอะมาก มีฟูสติกเพียบเลยครับตอนนี้
มานอนที่กรุงฮานอยนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศ ของ ทั้งตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นแล้วก็ ช่วง กลางคืนแล้วก็ช่วง เช้ามืดนะครับ ออกมาเดินเล่นคนเดียวก็ ให้พี่น้องได้เห็นว่าฮานอยนั้นเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ เจ็ดแปด ปีก่อนหรือสักสิบปีที่แล้วนั้น การจัดการเรื่องของความสะอาด ตามถนนสาธารณะนั้นยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามองปัจจุบันนี้นั้นตามตรอกซอกซอยต่างๆนั้นสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วไม่ใช่ว่าสะอาดเฉพาะกลางคืนอย่างนี้นะฮะ ช่วงกลางวันนี้ก็มีการทำความสะอาดตลอดนะครับ แต่ละร้านที่ขายเป็นสตรีทฟู้ดหรือ สินค้าอุปโภคอุปโภคเครื่องนุ่งห่มต่างๆ ก็ ทำความสะอาดหน้าร้านกันตลอดนะครับ ก็คงเป็นการรณรงค์ของภาครัฐนะครับ ส่วนบริเวณที่เห็นอยู่นี้นั้นเป็น บริเวณย่านเมืองเก่าที่มีการขายสินค้าตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม รองเท้านะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผลิตในโรงงานชานเมืองของกรุงฮานอย และก็ทาง ภาคกลางและภาคใต้ทางจังหวัดหมุงต่าวอีกนะครับ ก็เป็นสินค้านั้นเป็นสินค้าเลียนแบบซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อก็ต้องเลือกให้ดีๆนะครับ แต่ว่าราคาถูกแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สวัสดีครับ